กว่าจะได้ทุเรียนสักหน่วย เราต้องตัดแต่งดอกแล้วก็หน่วยอ่อนออกจากเก๊า แต่พอตัดแล้วก็แท่งไปบ่ดาย บ่ได้ใจประโยชน์อิหยังเลย สุดท้ายก็กลายเป็นขี้เหอะไป
ดอกทุเรียนมีกลีบสีเหลืองอ่อนขาวนวลนะคะ มีกลิ่นเฉพาะตัวเมื่อผสมเกสรแล้วจะทำให้มีผลอ่อนเป็นสีเขียวหนามอ่อนนุ่ม สรรพคุณช่วยบำรุงผิวทำให้ชุมชนเอาสรรพคุณตัวเนี้ยคิดที่จะมาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นค่ะ
ทีมของเรานะครับได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชน และสวนทุเรียนแปลงใหญ่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นสวนที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมี โดยพวกเรานะครับได้นำดอกและก็ผลอ่อนของทุเรียนเนี่ยไปสกัดในห้องปฏิบัติการ และส่งสารสกัดที่ได้นะครับไปตรวจพบว่ามีคุณสมบัติเหมาะสำหรับทำเครื่องสำอาง ปลอดภัยต่อผิว ซึ่งก็สอดคล้องกับงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ว่าศึกษาและพัฒนาสารสกัดจากทุเรียนอ่อน ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังสอดรับกับหลัก บี ซี จี Model ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม ลดของเหลือทิ้ง และรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
เมื่อทราบถึงสรรพคุณแล้วนะคะ เราจึงตัดสินใจพัฒนาตัวสบู่และสบู่เหลวค่ะ โดยนะคะเราเลือกใช้วิธีการสกัดด้วยตัวทำละลายค่ะ โดยวิธีนี้นะคะจะทำให้คนในชุมชนนะคะ สามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะ วิธีการนี้จะปลอดภัยและไม่ซับซ้อนค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ พวกเรายังได้ช่วยพัฒนาบรรจุภัณฑ์และฉลากของผลิตภัณฑ์ค่ะ ช่วยวางแผนการคำนวณต้นทุนในการผลิตหาช่องทางการจำหน่าย โปรโมทสินค้าในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ รวมถึงดำเนินการขอเลขจดแจ้งเครื่องสำอาง จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้สินค้าของเรานะคะ วางจำหน่ายได้อย่างมีคุณภาพ ปลอดภัยและได้มาตรฐานค่ะ
ป้าซาบซึ้งใจมากที่ธนาคารออมสินและทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มาช่วยพัฒนากลุ่มวิสาหกิจทำให้กลุ่มเติบโตและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ป้าขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรานะคะรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ ได้เข้าไปพัฒนาวิสาหกิจชุมชนทำให้วิสาหกิจชุมชนเติบโตมีรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ประสบการณ์ทำงานในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นบทเรียนอันล้ำค่าของพวกเรา เรื่องสมุนไพรต้องยกให้วิชาดา
เรื่องสมุนไพรต้องยกให้วิชา